ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่าวันนี้ฮะหมากับพี่ร็อคถูกเจเจเอาไปฝากไว้ที่บ้านเลี้ยงเด็ก daycare เอ้ยหมากับลูกพี่ต้องกลายเป็นเด็กน้อยที่อยู่ในบ้านเลี้ยงเด็กอะที่แสนจะน่าเบื่อ husky กับพี่ร็อคไม่อยากอยู่ในนั้นหรอกฮะเราจะหาทางหนีออกมาจาก daycare เพื่อไปกินบอนชอนบุฟเฟ่ไปดูกันดีกว่าฮะว่าการหนีของเราออกมาจะบันเทิงขนาดไหน มันจะเป็นการสามัคคีคือพลังหรือสามัคคีคือพัง ไปดูกันเลยโอ้ยพี่หลอก
นี่เรามาอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กอนุบาลที่ไหนวะเนี่ย
ใช่แล้วฮะวันนี้เจเจพาเรามาทิ้งไว้นี่หนึ่งวันพี่หลอก
เฮ้
เจเจบอกว่าต้องไปทำงานเลยต้องเอาภาระสองคนมาไว้ที่นี่ฝากเขาเลี้ยงก่อนพี่หลอก
เออเดี๋ยวนะแกเป็นภาระใช่ฉันเข้าใจอยู่แต่ฉันเนี่ยนะ
พี่ร็อคเป็นภาระแล้วหมาเป็นคนดูแล
ไอ้ฮัสกี้
แต่มาเบื่อแล้วว่าพี่ร็อคเราอยู่ในนี้มาครึ่งวันแล้วไม่เห็นมีอะไรเล่นน่าหนุกเลยพี่ร็อค
เราแอบลอบออกไปซื้อไก่ทอดมากินกันไหม
ไปเลยดีกว่าพี่ร็อคหมาอยากกินบอนชอนหมาไม่อยากกินข้าวเด็กมันแย่
เอ้ยแกเหมาะกับการกินกล้วยบดแอปเปิลบดแล้วไอ้ฮัสกี้
เฮ้ยไม่เอานี่ไงพี่ร็อคเขาว่ากันว่าถ้าเราสามัคคีพอเราจะออกไปจากที่นี่ได้
โอ้เราต้อง work together as a team
นี่ไงว้าวสุดยอดพี่ร็อคเหยียบไว้นะแล้วหมาก็จะเหยียบคืนให้พี่ละ
เอ๊ะ เพื่อน
เออพี่ชายคนนั้นล่วงล่วงรัวๆเลยพี่ละ
<laughs> ไม่ ไม่เกี่ยวกับฉันนะเพื่อน
นี่เลยหมาเหยียบให้
ผมมีคนเหยียบที่อีกฟากกันโน้นฮัสกี้เราเข้า
โอ้สุดยอดพี่ชายคนนี้ช่วยเหยียบให้เรา
อย่างนี้ก็ easy เลย e-sport
เราหนีออกจากที่นี่แบบทัวร์จีนพี่ละ
อ่ะพี่เขาเหยียบแล้วงั้นเราไปฮัสกี้
เออพี่ชายคนนั้นเขาสวบไปแล้วพี่ละ
แล้วฉันก็เหยียบสีเหลืองให้เพื่อนอีกฝั่งหนึ่ง
ว้าวพี่ร็อคเราเป็นคนดีอะ
แน่นอนเราต้องมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมเล่น Roblox ไงล่ะ
ลูกพี่มีคนมาเปิดตู้ไว้ด้วยว้าวไม่มีเลยเลย
เออ <laughs> แล้วบอกทำเพื่อ
หมาอุตส่าห์คิดว่าจะมีของกินนะพี่เหรอ
โอ้ตรงนี้ตรงนี้ก็บอกว่าให้เหยียบหัวขึ้นไปฮัสกี้มาตอบแทนบุญสคุณหน่อยดิขอจะเหยียบหัวหน่อย
ได้เลยพี่ร็อคหมาจะเหยียบเอง
เอาเอาครับ
เหยียบย่ำ
เอาเข้าไป
เหยียบเหยียบเหยียบ
เอาเข้าไปไม่
เหยียบ
<laughs> ไม่มีใครเห็นหัวจะเลยฮัสกี้ทุกคนเหยียบย่ำหัวจนหมดเลยเนี่ย
ว้าวพี่ร็อคหมากดสีม่วงให้พี่ร็อคไปเร็วๆเข้า
ไปขอบใจมากฮัสกี้ว้าว
ลูกพี่อันนี้มันไม่ใช่การการหนีแบบสามัคคีแล้วพี่ร็อคนี่มันการหนีแบบทัวร์จีน
การหนีมาแบบทัวร์เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ร็อคหมาเพิ่งสังเกตเห็นน่ะ
เห็นอะไรอ่ะ
พี่ร็อคเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่นี่นาตัวนี้มันแขนสั้นน่ะ
เออช่วงนี้อากาศมันร้อนจักรแล้จักรเลยใส่เสื้อแขนสั้นไงระบายความร้อน
อ๋อพี่ร็อคไม่ใส่แขนยาวเพราะจักรแล้เปียกเหรอ
ถูกต้อง
โถพี่ล็อกที่น่าสงสารทุกคนพี่ล็อกคนร้อนจนทนไม่ไหวต้องใส่แขนสั้น
ที่แกยังใส่เสื้อแขนกุดตลอดเวลาได้เลยฮัสกี้
พี่ล็อกแล้วทำไมพี่ล็อกไม่ใส่เกาะอกล่ะ
ไม่เอาฉันไม่ชอบ
เย็นสบายจักรและถ่ายเทดีออกพี่ล็อก
เอาแกเก็บไว้ใส่เองเลยฮัสกี้
เอาพี่ล็อกไปเสียสีแดง
ไอ้ฮัสกี้แกไปสีน้ำเงิน
ลูกพี่เดี๋ยวหมากดให้ลูกพี่เดินไป
อ่ะฉันเดินมาแล้วอ่ะ
ต่อด้วยสีเขียว
สีเขียวเหนียวซับสีเหลือง
แล้วก็สีเหลือง
yellow
ลูกพี่กดให้หมาหน่อยสีแดง
อืมช่วงนี้มันก็จะมีหมาตัวหนึ่งที่คอยกวนตีนเราบ่อยๆเราจะเปิดให้มันดีไหมนะ
หมายังกดให้ลูกพี่เลยอ่ะ
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
สีฟ้า สีเขียว
สีเขียวสีเขียวไม่มี
สีเฟือง
สี ไอฮัสกี้ต่อไปนี้แกห้ามมาบอกว่าฉันหน้าตาเหมือนสัตว์ประหลาดโอเคไหม
ได้เลยค่ะพี่ล็อกหล่อเหลาเอาการที่สุดในย่านนี้
เออดีมาก
ลูกพี่นี่อะไรอ่ะ
อะไร
ว้าวเด้งดึงพี่ล็อกเอาพี่ล็อกมันเด้งได้เมื่อกี้
เอานี่ไงฉันต้องมีต้องมีคนเปิดสวิตช์ก่อน
ว้าวสุดยอดแล้วเดี๋ยวหมาไปกดให้พี่ล็อกต่อเอง
ต่อไปสีอะไรฮัสกี้
สีฟ้าพี่ล็อก
สีฟ้าอย่างนั้นเหรอนี่ไง
แล้วก็สีเหลืองพี่ล็อก
สีเหลือง
แล้วก็สีเขียวพี่ล็อก
สีเขียว
ว้าวมาถึงแล้วพี่ล็อกเดี๋ยวหมาช่วยเองพี่ล็อกมาสีแดงเร็วเข้า
เริ่มต้นด้วยสีแดงแรงฤทธิ์แล้วก็สีฟ้า
นี่เลยสีฟ้า
นี่แล้วก็สีเหลือง
สีเฟือง
สีเฟืองแล้วก็สีเขียว
สีเขียว
นี่สีเขียวสุดยอดไปเลยฮัสกี้เรานี่มันเป็นคู่หูคู่ team เวิร์กจริงๆ
พี่เราหมาง่วงนอนแล้วเรานอนกลางวันดีกว่า
ไอ้ฮัสกี้เดี๋ยวบอกจะออกไปซื้อไก่อะ
ก็นอนก่อนแล้วค่อยกินไงพี่เรากินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอนว้าวลูกพี่เรามัวแต่เมาส์มอยเพื่อนไปกันหมดแล้ว
มาพร้อมจะไปกันต่อยังฮัสกี้
นี่เลยเดี๋ยวหมากดตุ่มให้พี่เราก่อน
โอเค ไอ้ฮัสกี้ทำไมมันแวบๆวะเมื่อกี้
เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่ล็อกไฟฟ้าลัดวงจรเล็กน้อย
ต่อไปสีแดงนะฮัสกี้ ไอ้แฟรงค์มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ไฟฟ้าลัดวงจรเล็กน้อยพี่
เอาใหม่เอาใหม่ฉันให้โอกาสแกอีกทีหนึ่ง ไอ้แฟรงค์
เฮ้สีแดงแล้วเข้าพี่ล็อก
เออสีเหลืองต่อไปสีเหลือง
สีเหลืองแล้วเข้าพี่ล็อก
ไห้จับ ไอ้
เฮ้
ฮัสกี้ที่น่ารักครับฮัสกี้สุดหล่อเท่เก๋เสเดลกดสีให้ตรงหน่อยนะครับ
เดี๋ยวลูกพี่จะจัดการให้เอง
ต่อไปสีเหลืองครับ
ขอลูกพี่ดีๆแต่แรกก็จบแล้ว
สีเขียวครับลูกพี่แฟรงค์ครับ
นี่ลูกพี่พาไปส่งถึงตรงนั้นแล้วตามพี่ล็อกแล้ว
ตาฉันใช่ไหมได้เลย
เฮ้ยยะบ้า
อ่ะต่อไปสีแดง
เฮ้ยยะบ้า
อ่ะต่อไปสีเหลือง
บ้า
<laughs>
ลูกพี่สุดหล่อเท่ครับ
เออพูดอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็หมดเรื่องมาแล้วเข้า
กดสีแดงให้หมันหน่อยเหรอ สีเหลืองด้วยอ่ะ
สีเหลืองอ่ะสีเหลือง
สีเขียวด้วยอ่ะพี่หรอก
เอามาเร็วเข้า
ตาพี่หรอกเร็ว
โอ้โน husky สุดหล่อเท่ครับกดดีๆนะครับกดค้างไว้นานๆนะครับ
เชื่อชื่อ ติดติดดับดับ
ไม่เอาสิครับเอาเอาติดๆอย่างเดียวไม่เอาดับ
ติดติด ลูกพี่ต้องบอกว่า husky น่ารักหมา
ฮัสกี้นั้นน่ารักมาก
ผมหล่อกว่าไอโฟ
husky นั้นหล่อกว่าไอโฟนน้องชาย
ถึงแม้ว่าเชื้อราจะกินตูด husky ก็ยังน่ารัก
ถึงแม้ว่าชาลาจะกินตูด husky ก็ยังน่าเกลียดน่าทุเรศมากเลย
น้อยเนี่ยลูกพี่
<laughs> มาเร็วเข้า husky มันใช่เวลาไหมเนี่ย
ลูกไปกดดีๆเร็วเข้าสีเหลืองลูกพี่ดูดิเพื่อนเขาไปกันหมดแล้วเราตกรถแล้วอ่ะ
ก็แกเดี๋ยวโมแต่เล่นอยู่นั่นแหละติดติดดับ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 ติดติด
ก็พี่หรอก
โอ้ตอนนี้เราต้องอาบสีตัวเองก่อนฉันเอาสีแดงแล้วกัน
งั้นหมาเป็นสีฟ้า
อ่ะแกลองโดดลงไปตรงซอสมะเขือเทศดิ
โอ้พี่ล็อกเราต้องอยู่ให้ตรงสี
ก็ใช่ละสิ
งั้นหมาจะต้องเหยียบ
<laughs> ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันยืนเฉยๆนะ husky
พี่ล็อกอยู่เฉยๆหมาจะต้อง
อย่างเงี้ยคือฉันหลบเข้าใจไหมถ้าฉันอยู่เฉยๆมันจะไม่เป็นแบบนี้
ลูกพี่เจ้าจ้า
<laughs>
ลูกพี่เจ้ากีจ้า
อ่ะหยอกเล่นหยอกเล่นยืนเฉยๆแล้วยืนเฉยๆแล้วแกจะไปไหนอะ
คือ
ไอไอแฟงไม่งั้นแกก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะเว้ย
แดเด ดีเด
เด้งอะ
เฮ้อพี่ล็อกมันต้องสามัคคีกันออก เอฟ ซี ปวดหัวหมดแล้วเนี่ยพี่ล็อก
แกมายืนให้ฉันเหยียบหัวหน่อยเด้เร็วๆเข้า
พี่ล็อกห้ามแกล้ง husky ด้วย
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วเอาจริงแล้วตอนนี้
ตอนนี้ เอฟ ซี เอาส้นตีนไก่หน้าผากกันหมดแล้วพี่ล็อก
กุมอกกุมใจแทนเราสองคนโอ้ตรงนี้จะมีเหยียบหัวขึ้นไปคนหนึ่ง
ว้าวพี่ล็อกเป็นฐานเลยอะ โอ้พี่ล็อกนี่ไงมีแท่นสีฟ้าให้เหยียบแล้ว
อ่ะแล้วก็ฉันก็เหยียบสีแดง
ตรงนี้มันเป็นนาฬิกาด้วยพี่ล็อกก็ต้องรีบไป
โอ้เร็วเข้าเร็วเข้าอีกกี่วิอ่ะ
ห้าวิพี่ล็อก
โอ้เหลือเฟือ
ว้าวช่องแอร์ระเบิด
โอ้โห
พี่ล็อกมันจะมีคิมิโนโตะช่องแอร์ไม่มากลัว
ตัวนี้ทางตัน
แล้วทางนี้โอนิกาตันพี่ล็อก
โอ้ฉันก็ต้องไปทางนี้แล้วล่ะไอ้ไอ้หมาโง่ไปติดตูดกัน
ลูกพี่มันเป็นรูเบ้าเจ้ยเราเราอยู่ที่ไหนไม่รู้พี่ล็อกมีเสียงกึกกัก
เสียงอะไรเกิกกักวะ
มีอะไรกำลังมาพี่ล็อก
อ๋อนั่นไงเออลุง <laughs> ลุงเดินติดบัก
โถคุณลุงติดบัก
แดแดดูโดโดดขี้มูกแย้มด้วยคุณลุงว้าดูดิ เฮ้ย
ว้าวช็อตเด็ดกีฬามันเออ ลุงกิ้งด้วยพี่หรอก
โนโนโน husky เปิดประตูแล้วเข้า
หมามีจุนแจ
ไม่น่าไปเล่นกับลุงเลยลุงโอลุงโอขี้มูกมาป้าย
เย่มาเปิดแล้วพี่หรอก
แดแดไปแล้วนะลุง
โถคุณลุงที่น่าสงสาร
โอ้นี่มันเป็นเขาแวงเขาวงกต
เขาแว่งกดคืออะไร
เขาวงกตเว้ยไอ้ husky แกลงไปข้างล่างเลย
เฮ้ยเชื่อมั่นได้เลย husky มีสัญชาตญาณในการค้นหาเส้นทาง
ลงไปซะดีๆ
ไปไหนดีแดงน้ำเงินไปสีแดงไหมพี่หรอก
อ่ะงั้นฉันเปิดน้ำเงิน
เฮ้อ ลูกพี่มาต้องการสีเขียว
ได้เลยจัดไปให้ว่องไวเลยทีเดียว
เฮ้ยช่วยมาต่อด้วยสีเหลืองลูกพี่
จัดไป
ว้าวพี่ล็อกมาอยากอ้อมไปสีเขียวอีกทีนึง
งั้นฉันเปิดสีแดง
ปะเถอ วสีน้ำเงินพี่หรอก
สีน้ำเงินเหรอได้เลย
เย้มาถึงฝั่งแล้วพี่หรอก
อาทีนี้ตาแกมาเหยียบสีชมพูให้ฉันบ้าง
นี่มันสีม่วงตังค่ะ
สีชมพู
สีม่วง
สีชมพู
สีม่วงอ่อน
เออสีม่วงก็ม่วงวะไอ้ husky เร็วๆเข้า
ทุกคนนะสีนี่มันคือสีอะไรอ่ะหรือว่า husky ตาบอดสีจริงๆอ่ะพี่เหรอ
<laughs> สีชมพูชัดๆเอาไปเลย husky
ลูกไม่ไปก่อนเลยอ่ะ
ได้เลย husky
เออ
ไอหมาโง่
มาหยอกเล่นเล็กน้อย
แกอยากจะอดข้าวสักสองเดือนไหม
มาผิดไปแล้วว่าลูกพี่มาจะกดให้ดีอ่ะ
อันต่อไปสีน้ำ ไอ
ลูกพี่โดนเลเซอร์ตัวเองหมาไม่เกี่ยว
เอาเหรออันต่อไปเร็วข้าว husky
สีฟ้า
สีน้ำเงิน
สีแดง
สีแดงแรงฤทธิ์
สีน้ำเดิน
สีน้ำเงิน
สีแงง
แล้วก็สีแงง
ตายลูกพี่แล้วกดให้ husky ด้วย
ติดติดดับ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 ติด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 ดับดับแล้วก็ดับดับติดติด
ลูกพี่หมาจะเอาสีน้ำเดิน
<laughs>
ว้าลูกพี่หมาไม่ไหวแล้วอะ
เป็นไรปวดขี้อีกแล้วเหรอ
เราต้องมาทำสนธิสัญญาสงบศึกพี่เหรอ
โอ้โหแกร่างสัญญามายังอ่ะ
นี่เลยสัญญาก็คือเออจับหางพี่เหรอ
อ่ะงั้นฉันจับหางแกโอเคเช็คหางจึ๊กจึ๊ก
เราเกี่ยวหางสัญญากันแล้วว่าเราจะไม่แกล้งกันเข้าใจไหมพี่เหรอ
ได้เลยไอ้ husky
เจ้ยต้องเหยียบหัวกันอีกแล้วพี่เหรอ
ตาฉันเหยียบหัวแกบ้างแล้ว
ว้าวแท่นสีแดงมาแล้ว
มาต่อแล้วเข้า
งั้นหมาไปก่อนนี่เลยแล้วหมาก็เหยียบต่อ
ดีมากเลย husky อาตาต่อไป
ลูกพี่เร็วเข้าเพื่อนเขาออกกันไปหมดแล้วทุกคนไปกินบอนชอนจนหมดร้านแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ no เหยียบหัวอีกแล้วเหยียบหัวเหยียบหัวนี่ไงอ๋อไม่ต้องเหยียบก็ได้ husky
อย่างนี้ก็ได้เหรอพี่เหรอ
ได้ double jump มาอย่างนี้เลยเราหล่อเท่
อันนี้คืออะไร
มันเป็นสวิชคุ
ว้าว
บ้าบอ husky อาฉันก็ได้ออกตกนอก map แล้ว
คุณครูหุ่นยนต์พี่เหรอ
แล้วลุงก็เดินไปไหนเดินไปติดรั้ว
ลูกพี่หน้าตาเหมือนลุง เค เอฟ ซี ผู้พันขายไก่
ยิงยิงไข่อัดตุดลุงโอ้โหจริงด้วยลุงไม่ไปขายไก่อ่ะเนี่ยลุง
พี่ล็อกเขาโกรธเราแน่เลยที่เราไม่กิน เค เอฟ ซี เราไปกินบอนชอนอ่ะ
โอ้ยลุงขอเปลี่ยนใจบ้างเหอะกินน้ำจีมาหลายปีแล้ว
ลุงจริงๆผมก็ชอบวิงแซบนะ
<laughs>
เย้พี่ล็อกเราชนะ
สุดยอดไปเลย husky เราเป็นคู่หูคู่สามัคคี
แบบเมื่อกี้เรียกสามัคคีได้ด้วยเหรอ
<laughs> ได้ได้ได้
นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้พวกเราจะไปกินบอนชอนแล้วเย้
เออแต่ฉันก็อยากกินวิงแซบเหมือนกันนะ husky เอาไงดี
งั้นก็กินทั้งสองร้านเลยพี่ล็อกเจ๊เจ๊จ่าย
<laughs> ลุย